อ่ะมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับอ่ะเป็นรถมือเดียวนะ เจ้าของใช้งานน้อยเลยนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะ เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับ ด้านหน้ายังไม่เคยติดยางไม่เคยเปลี่ยนนะ นี่ยางติดรถมาเลยนะครับ ตอนเขาซื้อใหม่ๆ สามแสนกว่าบาทเลยคันนี้นะครับอ่ะแต่วันนี้ขายอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งให้ถึงบ้าน เอฟ ซี ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับอ่าเขาซื้อมาจากศูนย์นี่เลยครับ ขาวสะอาดแท็กเตอร์อุดรธานีนะครับอ่ะซื้อมาจากที่นี่นะอ่าขายอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะ รวมส่งให้ถึงบ้านลูกค้า แต่ถ้าลูกค้ามีรถมารับเองนะครับอ่าเดี๋ยวลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ามีแขนแบนแขนลากครบนะครับ แล้วที่สำคัญนะ แล้วที่สำคัญคันนี้วิ่งงานอ่าวิ่งหรือใช้งานแค่ เก้าร้อย ชั่วโมงเองนะครับ เก้าร้อย ชั่วโมงเอง เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแล้วลองขับให้ดูนะครับ ถือว่ามันเยี่ยมมากๆเลยนะครับ เป็นไมล์ดิจิตอลแล้วนะ อ่ะตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลแล้วอ่ะประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ เขาซื้อมาในราคา อ่านี่เก้าร้อยเก้าสิบสาม ชั่วโมงนี่เก้าร้อยเก้าสิบสาม ชั่วโมง กล้องไม่ค่อยชัดอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก็ได้ครับ เฮ้ยชึ่งเดียวติดเลยนะ มันเยี่ยมยอดมาก จับกล้องให้หน่อย จับกล้องให้หน่อย เดี๋ยวจะยกล้อให้ลูกค้าดู ใส่เกียร์เร็วกว่านี้ เกียร์สอง แรงมากเลย
สุด สุดยอดเบรกลากล้อพื้นดำนะ <laughs> โอ้ย
ขับยังโหดเลย
เกือบหงายท้อง ขับยังโหด
อ่ะ มีคนสนใจไหมครับ ราคาหรือว่าไม่แรงนะครับ เก้าร้อย ชั่วโมงงานเองนะครับ เป็นรถที่ยังไม่เคยแกะเคยรื้ออะไรนะครับอ่าส่วนเรื่องยี่ห้อก็ต้องไปถามบริษัทที่เข้าขายมานะครับ ว่ายี่ห้ออะไรนี่นะครับขาวสะอาดแทรกเตอร์นะครับอ่ะซื้อมาจากที่นี่นะครับอ่าราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทอ่ะใช้งานได้ปกติหางยกขึ้นปกตินะครับอ่าสองเพลาปกติเครื่องดีเกียร์ดี ยางเดิมสี่เส้นนะครับอ่ะ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ส่วนอยากได้ยี่ห้อที่เรารู้จักอ่ะก็ New Holland ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะ อันนี้ก็ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ สูงขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับอ่า อันนี้ก็ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ อันนี้ก็ สามแสนหกหมื่น อันนี้ สามแสนสองหมื่น นะครับ อันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับอ่ะหรือไม่ก็คันนี้ราคาย่อมเยาหน่อย สองแสนหกหมื่น บาทจัดโปรให้นะครับอ่ะสนใจคันไหนก็ทักทายเข้ามานะครับ อยากได้คันถูกๆก็ทักทายเข้ามานะครับ เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับ เบรกลากล้อได้นะครับทำงานได้เลยใช้กันยาวๆ เอาไปตัดหญ้าให้เฉยคุ้มเลยนะครับเขาเป็นตัวเปล่ามานะ มีแขนแบนแขนลากให้ครบนะครับ ลูกค้าเดิมอ่าใช้ลากอ่าเทรลเลอร์ให้เฉยนะครับ เป็นลากเทรลเลอร์เก็บเศษยางให้เฉย แต่ถ้าลูกค้าจะเอาไปอ่า ตัดหญ้าเอาไปไถอ่ะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่แขนแบนแขนลากให้ มันใช้งานได้ปกติลองยกดูแล้วนะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับอ่ะโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ